สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับวันนี้ จะนำเสนอเมนูยำต้มยำไก่บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับหนึ่งจะมาทำต้มยำครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำคลิปไว้หนึ่งคลิปแต่ว่ามัน ไม่สมบูรณ์นะครับก็ในวันนี้ก็จะทำซ้ำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเป็น แบบเต็มๆเลยนะครับผม ไปดูวิธีการทำเลยครับ รอแล้วก็เอาน้ำมาต้มทิ้งไว้ก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ทุบนะครับ นี่เป็นขมิ้นนะครับ ทุบทุบทุบ ทุบพอแตกนะครับ แล้วก็ไปใส่ในหม้อเลยนะครับ อันนี้เรา สักหน่อยนะครับ ไก่ที่ซื้อมาเราก็มาทำความสะอาดก่อนนะครับ สำหรับตับนะครับท่านผู้ชม ต้องสังเกตว่ามีถุงน้ำดีอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีก็เอาออกด้วยนะครับเพราะว่ามันขมนะครับถุงที่เป็นเขียวๆอยู่ตรงตรงข้อตับเนี่ยครับ อย่าลืมเอาออกนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เอาไก่ใส่เลยครับ ทั้งหมดเลยครับต้มลงไปครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ไข่ครับ ครับมันจะมีใบมะกรูดด้วยนะครับท่านผู้ชมที่จะต้องใส่นะครับ แล้วก็ใบผักไผ่ครับ เดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายครับ คอยพลิกไก่นะครับให้มันลงน้ำทุกด้านครับ เราต้มจนไก่มันเปื่อยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ ช่วงเวลาที่รอนะครับเราก็ใช้หอมแดงกับกระเทียมนะครับเอามาหั่นแล้วมาทุบนะครับเพื่อที่จะเอาไปเจียวนะครับผม เทียมทุบครับ นี้เราจะเจียว กระเทียมเราไม่ต้องรอน้ำมันร้อนมากนะครับใส่ได้เลยนะครับ เอากระเทียมลงก่อนนะครับ อุปกรณ์ต้องเตรียมนะครับอันนี้ต้องเตรียมไว้นะครับ กระชอนนะครับ เพราะว่าถ้ามันสุกแล้วมันเร็วนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ แล้วก็ลดไฟลงนะครับ ลดไฟอ่อนๆลงนะครับ ไฟแรงให้เป็นไฟอ่อนลงนะครับ ถ้าไฟแรง จะทำให้ หอมมัน ไหม้เร็วนะครับ ค่อยเกลี่ย ด้านข้างไปหาตรงกลางครับ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวมันจะสุกต่ออีกทีนะครับ ถ้าถ้าถ้าเราเอาไปทิ้งไว้นะครับมันจะเหลืองขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ แล้วเราก็ใส่หอมแดงต่อนะครับ นี้พอให้ดูนะครับว่า พอ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งสีมันก็เหลืองขึ้นมาพอดีพอดีนะครับ ซึ่งจะไม่มีกลิ่นไหม้ครับ แค่นี้พอครับ เดี๋ยวจะสุกต่อเองนะครับ ช่วงที่รอไก่สุกนะครับก็จะหั่นผักครับอันนี้จะเป็นผัก ผักชีต้นหอมนะครับก็ต้องหั่นด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้แนะนำนะครับผักชีต้นหอม หั่นไว้เลยครับ ผักไผ่นะครับ ก็หั่นไว้ ครับตามแบบแบบฉบับของภาคเหนือนะครับ ทีนี้ ใบมะกรูดนะครับ มาฉีกไว้ครับ ดูไก่นะครับตอนนี้ไก่ก็น้ำเริ่มแห้งดีนะครับแล้วก็ไก่ก็เปื่อยดีนะครับ แล้วก็ใส่ซุปไก่ก้อนหนึ่งก้อนครับ ใส่ไก่ปิดฝาไว้ก่อนแป๊บเดียวนะครับ ไก่สุกดีแล้วนะครับ แล้วก็ตักออกเลยครับ ทีนี้เราก็เอา ไข่เนี่ยออกทิ้งเลยครับ ขมิ้นก็เอาออกทิ้งครับ เสร็จแล้วเราก็มาฉีกครับฉีกเนื้อไก่ครับ ใช้ช้อนส้อมสองอันครับ ฉีกไก่ครับ ครับ ทีนี้การปรุงนะครับ ก็จะใส่พริกป่นครับ ใส่พอประมาณนะครับ ใส่ผงปรุงรสอีกนิดนึงครับ พริกไทยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่เกลือครับ ใส่นะครับ ทีนี้เราก็ไก่ ไก่ที่ฉีกนะใส่ลงไปครับ คนครับ ใส่หอมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวครับใส่ไปครับ แล้วแต่ชอบความชอบนะครับ ใส่แล้วแต่ความชอบใส่มากใส่น้อย นี่ก็ผักนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ผักไผ่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับใส่ไปครับ ขนมจีนก็กินกับยำไก่นี่ได้สบายนะครับอร่อยมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอชิมอีกทีหนึ่ง พอดีเลยครับรสชาติครับ เรียบร้อยนะครับ ฝาไว้ก่อน เดี๋ยวแมลงอะไรจะตกลงไปครับ ก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ ครับ สำเร็จเรียบร้อยนะครับยำไก่บ้านนะครับ ต้มยำไก่บ้านนะครับก็เป็นเมนูอาหารยอดฮิตของทางภาคเหนือนะครับ เป็นหรือว่าถ้าจะเรียกอีกอย่างนึงคือ ยำไก่ฉีกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อไก่ล้วนๆนะครับบางที่อาจจะมี ใส่ปีนะครับปีหัวปีเนี่ยนะครับผสมอยู่ด้วยนะครับ แต่ทางสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเนื้อไก่ล้วนๆนะครับไม่มีผสมอื่นนะครับ ก็เครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะครับรสชาติอร่อยมากหอมอร่อยนะครับ ใครอยากทานก็ลองทำดูนะครับไม่ยากครับง่ายๆครับ เครื่องปรุงก็ไม่มากครับ ครับถ้าท่านชอบเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ก็กดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับ ทุกเมนูที่ผมทำลง YouTube นะครับก็จะเป็นเมนูที่ยอดฮิตของพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ เมนูอาหารพื้นบ้านที่ไม่มีใครทำให้ทานนะครับไม่มีใครทำขายนะครับ ก็จะถ้าอยากทานก็ทำเองนะครับไม่ยากนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับนี่ก็ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้านะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม